ยิ้มใช่ยิ้ม
ยอดเร็วๆยอด
เออ
อืมเอา
หนึ่งสองสาม Happy birthday
Happy birthday to you Happy
Day to you Happy
Happy
birthday
birthday to you
birthday Happy birthday Happy
Happy birthday Happy birthday
อืม
birthday Happy birthday
Happy birthday
to you
เป่าพูด
ขอพ่นก่อน
เอาพ่นเอาเถอะ
อธิษฐาน
เออ
อธิษฐานเลย
ทาน
ถ่ายไหม
ให้น้องไม้อ้วนอ้วนๆนะ ให้อายุยาวยาว ให้มีสุขภาพแข็งแร
โอ
เออ เก่งเก่ง
้
ง
เก่งเก่ง
ถ่ายอย่างนี้เลยเงี้ยนี่อ้าวถือเค้กถือแล้วก็ถ่าย
อืมอืม
อืม
เจอยังไงอะ
มาเขาถ่ายให้
เนี่ยถือทั้งกล่องนี่แหละเออ
อืม อืมเดี๋ยว เดี๋ยวก็ เออ
อืมสวย
เออ
โอเค
หัวใจยัง
อ่ามา อีกรูปอีกรูปอีกหนึ่งรูป
เอาถือดีๆ เดี๋ยวมันจะคว่ำไม่ได้กินทีนี้ ไม่ต้องยกสูงมันบังหน้า
อืม
อีกหนึ่งรูปไหม
อืม อืมอืม
อืม
โอเค มา
อืม
เอายายจองเอ้ย
อ่าผูกข้อมือ
หักมาเว้ย
ผูกข้อมือแล้วอ่ายายผูกให้ก่อนนะ
เสียหมกนะเอาทุ่มดำคันอย่างทีเนอะ
จะวัดเลยไหม
กินข้าวให้เยอะๆนะ จะได้อ้วนนะ กินนมด้วยนะ เดี๋ยวพี่บางมาเดี๋ยว
แล้วพี่นางขโมย
เดี๋ยวพี่บางมาก็
ห้าม
เดี๋ยวพี่นางขโมย
เฮ้ยทำไม
ขโมย
ของหนู
ผอมแท้
เอาไปใส่กระลงเลย
อีมินอย่าพึ่งดิ
แม่
คืนคืนนี้ไม่ต้องถอดไปนอนกับพี่นางน่ะ
แม่
ไม่ต้องไม่ต้องเอานอนออกก่อนแล้วค่อยไปนอน
เมียเมียเดี๋ยวพี่นางเอาหมด
แม่หนูจะบอกอะไรเด้อพี่นางเห็นตังค์บนตู้เย็นยี่สิบ
มีจองมาเต้าสิ จองมาเต้าสิ
อ่ะ
พี่นางสิบโจร
เดี๋ยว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 
ขโมย
อืม
เอายี่สิบต้องใครก็ไม่รู้ตั้งนานแล้ว
นิ่งๆก่อน มา
ตังแม่นั่นแหละ
ฮือไม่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 
ไม่ใช่หรอกแม่เก็บไว้
ตู้เย็นสีเทาฝั่ง
สูงกว่าอี
เอ
นี้
มินเนอร์บอกไว้เลย
อ
อย่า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 กิมไม่ได้เป็นคนเห็นอันเห็น
เด้อ
อืม
สูงกว่าอีมินเด้อ
แล้วพี่นางก็ขโมย
ก็แม่ เก็บไว้ตรงนั้นแหละเออ
ทุ่มนำควันละมอมเนอ
พี่นำได้คนพี่นำบอกว่าใครเก็บได้คนนั้นเอา
อืมอืม
แล้วตรงนั้นน่ะ ตรงหน้าโทรทัศน์พี่นางเห็นเจ็ดสิบพี่นางก็ใส่กระเป๋ากางเกง
เออ
เออก็เห็นแหละเนาะ
ขโมยเอาหมดเลย
โชว์หน่อยดิไม
อืม
อืม
อ่ะจะจอง
วางแล้วก็เก็บไปหมด
โชว์หน่อยดิ
เอา
อ่าจับแต่จอง
มา
อุ้ยตั้งห้าร้อยเลยอ่ะ
อืม
เออ
เอ
โอ้ยต้องถ่ายแบงค์
เก็บ
อ
ห้าร้อยด้วย
ไม่ก็เอาไปคืน
อืมอืมโอ้เก่งเก่งหานะ
พี่นางพี่นางมองไร
มองอะไรจะขโมยเหรอ
ไม่ให้ขโมยไม่ให้ขโมยเออ
อืม
หนูจะใส่นอน
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวพี่นาง
เออ
ทำไม
เดี๋ยวโจรขโมย
เออ เออ จน
อืม
พี่นางถอดตรงนี้แหละ
ขโมย อ่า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 เออ
อ่ะมาหันมา
จับผูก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 แทนพ่อไป
เอาเพราะไทย เย่ไม่ได้
จับถ่ายกล้อง
ตัวเองผูกให้ลูก เออ
อืม
อ่ะแม่เป็นคนถือกล้องแล้วพ่อก็มาผูกใส่
อืม มือมือมันก็มั่งถึง
อืม
เอาไม่เอาออก
ไม่มียายมัน
ทำไมให้พี่ร้านแค่สองร้อยเดียวเอง
มันมาความเจ้ากำลังเอง
สภาพ
น้องให้พี่ร้านแค่ร้อยเดียว
โอ
เตียนนังบาปกรรม
เอง
เอาข้างนี้ดีกว่า
โตไวๆ โตไวๆนะลูกนะ
น้องไม้เนาะ
โอ้โห
อันนี้ข้างแบงค์ร้อย
โอ้โหโตไวๆนะ
มีห้าร้อยด้วย
อืม
ห้าร้อยพรุ่งนี้หนูจะห้าร้อยไปเรียน
กินข้าวเยอะๆจะได้อ้วน เดี๋ยวพี่บางมาเฮ้ยทำไมอ้วนแท้
หนูน้ำหนักสิบแปดจุดศูนย์
พี่บางว่างี้ no
อ่ะหอม
สิบแปดจุดศูนย์
โอ้ย ยังไม่ถึงเลย
คนอื่นใจยี่สิบห้ายี่สิบหกโล
อืมอืม
เอ้าก็หนูยัง
อืม
นี่ค่ะของคุณกรรมการค่ะ
อืม ไอ้จ้องไปบ้านไป
อ้าว
ว้าวยายยอดไม่กินเค้กเหรอ
ตัดเค้กตัดเค้ก
เยี่ยม
ไม่เอาหรอกเค้กอ่ะ
ให้พี่นางตัก
เอาเทียนออกไหมเอาเทียนออกก่อน
อืม
แม่
อ่ะพี่นางตัดให้เองอ่ะตัดอ่ะตัดเองตัดเองแค่ขีด
ว่าจื้อไม่มีความสุขกับคนอื่นเลยเอง
เดี๋ยวพี่นางตัดให้เอง
เอาแล้วนะ
อ่ะแค่ขีดลงมาเดี๋ยวพี่นางตัดให้เอง
หนูเป็นแค่ Happy birthday birthday to you
เออ อันนี้เวีย
หนูเป็นเค้ก
ปาจะเลย
ว่าให้พี่นาง
หนู
มัน
หาเถอะ
เป็นไอ้หลัง
ครีมไม่เยอะบ่
เออมันจะไม่มันมันมันจะไม่พอคนกัน
เล่นมาหาแม่มั้งอะ
นี่แม่กินอิ่มแล้ว จัดยาวมาก่อนน่ะ
แล้วก็หนูไม่รู้อะ
มันตัดมันตัดอันนั้นแล้ว
อืม
อู้พาชื่อหนูทำไมอ่ะ
เองอะตัดเบี้ยวแล้วอะ
หัวเราะอะไร
เอาใส่จานเลย พากันกินให้หมดนั้น
เฮ้ยจานพี่ใส่กับ
ตาหนู
จานพี่พี่เอาเมื่อกี้
จองแล้ว
นี่ใส่จานก็กินด้วยกันก็ได้นะจานอันนึงกินด้วยกัน
อืม
อ่ะหนูกับ
เออ
อืม
ไอ้หลัง
อืม
อีกฟังเอาช้อนให้หนูหน่อย
เอาไป
หนูเอาช้อนยาว
ไอวากับไอจื้อบอกอ๋อไอวากับไอจื้อ
ถ้าถ้า ถ้า ถ้าไม่อิ่ม
ทำไมมันได้ลูกไอ้ปัดสองอันอ่ะ
อ้าวก็มันติดลูกปัดสองอันเนาะ
อืมจื้อไปกินที่มัวจะเล่นนั่นเองอะ
ไม่มี